เอาละครับ ล่าสุดนะครับ จี เอ็ม ได้ส่งของรางวัลให้รางวัลสำหรับเวลตันนะครับ มาดูครับว่าจะได้อะไรนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นจำนะครับจำร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ใบตัวฟินิกนะครับ ก็ขอบคุณ จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ที่เป็นกำลังใจนะครับ ก็จะเป็น Gaming Go นะครับ ก็คือมาจาก จี เอ็ม โดยตรงนะครับ สำหรับคนเวลตัน แล้วก็ thank you จี เอ็ม for jump ผมก็จะสุ่มแจกนะครับสำหรับคนที่มาคอมเมนต์นะครับ สุ่มแจก jump นะครับร้อยยี่สิบ โอเคครับ แจกฟรีนะครับฟรี ผมก็จะพาไปใส่เดี่ยวกับบอสที่เก่งที่สุดในดันนี้นะครับโอเคครับ ก็จะมาเริ่มตรงที่ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นห้องของร้อยเก้าเนาะ ก็คือมันก็จะทำให้มันก็จะให้เราแบบรับ quest ไปรับ quest มา นี่ครับ เห็นไหมครับ ให้ตีตัว Ancient นะครับ ครับแป๊บนึงครับ ก็ตีตัวอยู่หน้าดันครับ ตีตัวนี้ก่อน ตัวใหญ่ครับ ได้ละได้ละ แล้วก็ไปส่งครับ ก็เดินวนไปวนมานะครับ วนไปวนมา นี่ครับ พอมันก็จะทำให้คือมันก็จะให้ทำประมาณสี่ห้าครั้งเนาะ แต่สุดท้ายนะครับ มันก็จะให้เราไปตีตัวบอสตัวใหญ่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ คือให้ค่าบอสอยู่หน้าดันนะครับ ผมก็จะไปใส่ใส่เดียวกับบอสนะครับแป๊บนึงครับ อันนี้ขอรวบรัดตัดตอนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะนานประมาณสิบนาทีครับ นี่ครับบอสหน้าดัน ต้องกดเกรดสู้นะครับ เดี๋ยวลองกด drop ดูว่าจะว่าจะได้อะไร ขายแล้วก็กดเกรดได้แล้วครับ ก็จะเป็นสูงห้านะครับตก แล้วก็จะไม่มีอะไรจะจ้านนะครับ ก็จะมีแค่นี้ประมาณนั้นครับโอเคครับ แล้วก็ไปส่งครับ ส่งเลย นี่ครับ ก็จะได้ตัวนี้ครับ มันจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนกุญแจไปสู่บอสนะครับ เราก็จะเตรียมตัวเข้าห้องบอสครับทีนี้ครับ buff นะครับ buff ให้เรียบร้อย เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราจะนำเข้าไม่ได้นะครับ คือต้อง buff ให้เรียบร้อยก่อน โอเคครับ แล้วก็ ผมจะกดกิน แสงกับกันแสงเนาะ โอเคครับไปนะครับ นี่ครับ รอหนึ่งนาทีครับ บอสออกหนึ่งนาทีนะ
A few moments later.
ครับ บอสตัวนี้นะครับก็จะ โจมธาตุสี กับป้องธาตุสีนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องต้อง buff มาก่อนนะครับ เพราะว่าในนี้ดูครับดูใช่ไหมใส่สัตว์ยังไม่ได้ครับ ไปครับ หน้าตาของบอสนะครับเมื่อมันจะเห็นผมหรือเปล่าไม่รู้ครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นผมว่ะ โชว์ โอเคครับจบไปครับจบไป คือตอนนี้ผมจะตายครับ ตายเพราะลูกน้องมัน ลูกน้องกี่ตัววะสิบสี่ตัวเหรอ เฮ้ย แต่ใครใช้กับบอสได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันมันมีการสถานะเนาะ ก็จะได้หินสูงกับกล่องกล่อง ที โอ นะครับ กล่อง ที โอ นะครับตรงนี้ครับก็คือเป็นกล่องสุ่มอาวุธแล้วก็สุ่มคาออสนะครับ เมื่อกี้โดนดอกละสองหมื่นเนาะเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นขั้นแรกครับถ้าเกิดว่าบอสมัน buff เนาะ ถ้าเกิดบอสมัน buff แล้วบอสมันทำอะไรขึ้นมาแบบที่มี skill แบบแปลกๆอะหรือว่าลบมัน debuff เราครับมันลบมันลบ buff เราก็จะอาจจะตายได้ง่ายนะครับเราจะสู้บอสไม่ได้เลย ก็โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับบอสที่เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย